พี่ขึ้นไปยังไงครับ
นั่งข้างหลัง
เฮ้ย พี่จะนั่งกินเองเลยจะนั่งกิน
โอเคครับจับเชือกก็ได้
จะไหวไหมเนี่ยยังไม่รู้
นิ่งดีกว่านะครับแล้วก็
I'm burning up, burning up
ครับไม่ต้องกลัวครับปล่อยตามสบายเลยนะครับ
พี่เอก เดี๋ยวจะมีบางมุมที่เราถ่ายรูปกับช้างเดี่ยวๆได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้
จัดให้หน่อยนะครับ
ได้
พี่พลายก้านกล้วยนะคะ ก็รับพี่จอนแล้วนะคะพี่จอนนะคะ แกจะพาไปเดินป่า
พี่ก็เจ็บตูดอยู่นะ
ค่ะ
ถ่ายวิดีโอเหรอคะ First time riding the elephant, it feels so good. เป็นตัวสุดท้ายค่ะ เห็นไหมคะตูดช้าง และนี่ก็คือ ลัดมาก พี่เอ็กซ์รีแลกซ์น้อย
จะพาไปเดินป่านะคะ
พี่โอเปก พี่แจน Happy girl Happy boy เอ๊ะพี่มาแล้ว สองตัวนี้เข้าไปด้วยกันใช่ไหมครับ
ครับผมเราก็อยู่ด้วยกันตลอดนะครับ
น้องจ้า
โอ้ยนี่โอ้ยช้าๆลูกไปเรื่อยๆแม่พี่จะตั้งใจก่อน
เออเราอยู่เป็นตัวสุดท้ายแล้วอุ้ยถ่ายวีดีโออยู่เลยเหรอคะ จะเอาไปลงที่ไหนคะ
YouTube ค่ะ
วันนี้เรามาทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 เชือกค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปที่เมืองลึกลับนะคะ วันนี้ก็มีทีมควานช้างจากจังหวัดสุรินทร์ มาจากร้อยเอ็ดค่ะ
สุรินทร์ค่ะ
เราจะขี่ม้าก็ได้นะคะตรงนี้นะคะ คลิปนี้กี่กิโลครับ
นี่ประมาณ ไม่ถึงโลนะครับ
2 ถึงโลเนาะแต่ก็จะมีลงน้ำใช่ไหม กิโลแข็งป่ะครับกิโลศูนย์ พี่แจน พี่เอ็กซ์อาจจะต้องนั่งตัวตรงเหมือนจอนบ้างนะ
หลังคอมแน่ๆเลยนะคะ
อันนี้ก็เจ็บตูดนะครับ
ค่ะ
ครับผม ธรรมชาติอย่างนี้นะครับ
ขี่นานๆเดี๋ยวก็ชินนะคะ
ไอหมาน้อยตามมาทำไมเนาะ
เอ้ย ห้าไม่นะที่หัวเพื่อนน่ะ
องครักษ์สองเชือกนะคะ
อันนี้ควานช้าง อันนี้ ควานเตี้ยครับผมชื่อแล้วก็ควานยาวนะครับเขาอยู่ด้วยกันตลอด
เหรอครับ
จริงๆครับผม
เป็นตัวเมียขาตก
เนี่ยกินนมมันจะได้ตัวเท่าเขา
ช้างตดได้ไหมครับ
ก็เหมือนกันครับผม
เหรอเห็นไหมครับ
นี่แล้วมันไม่โกนในฟันของนอน
เฮ้ยโกนด้วยเหรอ
โกนมันคนเลยครับ
เหมือนคนเลย เขาบอกจิตใจเหมือนคนด้วยเหรอครับ
ใจก็เหมือนคน ถ้ารักก็รักเลยถ้าเกลียดก็เกลียดเลย
จริงเหรอ
โอ้ยรถประหยัดน้ำมัน เอ๊ะก็ลงโง่พ่อแต่แม่
ไปก้อนมันจะเล่นน้ำ
อยากได้ตอนลงน้ำ
นี่เขาเรียกว่าบทสัมภาษณ์บท
ลงน้ำแล้วก็แบบถ่ายเดี่ยวๆขึ้นหน่อย
อยู่เชียงรายก็อย่างนี้ฝรั่ง
โอ้ยลงน้ำบ่เนาะคนทีเนาะ
นี่ครับเรียนต้องทำลงผู้ลง
ช้างนะครับไม่ใช่ม้า
มาสองมันบังคับเขามาที ลงหนังจะเข้าลงมา แต่ที่ฝรั่งปล่อยก็อยู่เชียงราย
คนช้างของเราก็เดินมาแล้วนะคะ
เมียงบอกเนี่ยเอามาลง
เมียงเอ้ยบองเอ้ยเอามาน้องหือ
อีกจุดหนึ่งเนาะ อันนี้แม่น้ำหรือว่าบ่ออะไร
เอามานั่งหือ
แม่น้ำมูลนะครับ
เบิร์ดชูเบิ้ลพ่อไป
เราเดินทางมาถึงจุดที่เป็นแหล่งน้ำ
โอ้ผมพี่เฟิร์นนี่ตั้งกล้องได้แล้วเขาเดินตามแล้ว
ของเหล่าไดโนเสาร์แล้วนะคะเอ้ยเหล่าช้างค่ะ
คุณจะถ่ายใครวะ โอ้ย
พ่อไม้เท้าอ่ะ
มันต้องอยู่ว่ามันว่าแสงมันมาด้านนี้ ปัดเอา แต่นั่นนะที่เตี้ยเป็นมือกล้องเลยดีกว่าไป เอามือเกี่ยวดีกว่า
ถ่ายฉันแบบเดี๋ยวเราเข้าไปช้าๆหน่อยนะครับจะอยากถ่ายแบบช้างอยู่
มันก็ชุ่มความสูงไหมลูก
ชอบอ่ะ ถ้าให้เห็นวิวแบบ อยากให้เห็นวิวแบบสวยๆไหมวิวเป็นเหมือนแบบอุ้ยเหมือนแบบ ที่ไหนวะ ที่นั่นใช่ภูเขาไหม
ถึงแหล่งน้ำแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ
โอเปก เอ้าพี่โอเปกไปอยู่กับน้องวินได้ไงวะ เวน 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 เวนเวน เหมือนนางกลัวแล้วนางเหม่อไปเลยอ่ะ โอ๊ยเบนว่าผิดเบน ว้าว เดี๋ยวนะ
ไปไหน ไปไกลแท้ กลับขึ้นมา
นี่นะคะอยู่กลาง หนองน้ำเลยนะคะ
สวย
นายก็ยืนมันหยุดตรงนี้ เดินมาลูกเดินมานี่ช่วยเดินมาดีๆเป็นวิดีโอด้วยก็ได้นะครับ
ครับ จอนขอรูปเดี่ยวรูปนึงได้ไหมครับ
ให้ควานลง
ให้น้องลงรูปเดี่ยวได้รูปนึงได้ไหมครับได้ไหม ขอรูปเดี่ยวครับ เพิ่งไปลูกกันแค่หยุดก่อนลูก
มาโลดมาโลด
คือปลายนะคะป่า จนนะคะนักท่องเที่ยวของเรา
ไม่ข้ามไม่ข้ามไม่ข้าม ข้ามก็ได้
กลางน้ำเลยนะคะท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากจะ
ไม่ข้ามนะคะ ไม่ข้ามไม่ข้ามมันลึกไหมครับคุณหมอครับ
มาที่
คุณหมอคะน้ำลึกไหมคะ ลึกครับไม่ลงครับ
ก็เรียนเชิญเลยนะคะ น้ำชีนะคะแม่น้ำชีนะคะ
ขึ้นเนี่ย บอลเลยกันคุณนุ้ยกันบายน้ำเมื่อวาน ขอบคุณครับอุ้ยอีหล่ะ พี่ว่าน่าจะได้ช็อตสวยอยู่นะ
ได้ได้
เออ
ได้เยอะด้วย
ช่วยชูงวงเลยลูก
จะได้โผล่มา เอ้าพ่นน้ำใส่พี่ตากล้องเลย
แล้วก็สั่งงานเร็วจับเป่าสูง
เอาพ่นมาพ่นมา
จ้า
จับเป่าเลยลูก การ เป่าเร็ว
ขี้เข้าปาก เข้มแท้
ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ
ขี้ช้างเข้าปาก เข้ม ปลาแรมปลาแรมอ่ะ
ตัวนี้จังไหนเองเล่น
นี่เหรอกาแฟขี้ช้าง
ไม่นอนนอนไม่นอน
หมอ
อาบน้ำเหรอลูกโอ้ยไปอาบน้ำเอออาบอาบเออ เอออาบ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 น้ำกันเถอะนะพี่เอก
เอาอย่างนี้เลย
น้องดูดู เออ
นอนลงลูก
อยากเล่น
เพราะว่าเขาชอบนอนให้เล่นนะครับ จะลงเลยนะครับโอเคเนาะ
พี่เอก
เขาชอบเล่นอย่างนี้นะครับ
ลงแล้ว
จะเล่นอย่างนี้เลย
โอ้ยอยากเล่นนะแม่
เพราะว่าเขาเคยอาบอย่างนี้
ฉันยืนไม่ขึ้นแล้วเพราะว่ารองเท้าฉันจมไปกับดินแล้ว
จะให้กันกล้วยนอนนะครับนอนแล้ว
อาบน้ำให้ช้างก็ได้
แล้ว
หลังจากที่เล่นน้ำเสร็จก็จะเดินทางกลับนะคะ
ดูมันเห็นกล้องถ่ายรูปมันชูงวงเหมือนรู้งาน
นี้ชื่อก้านกล้วยค่ะอายุ17 ปีเป็นช้างชายหนุ่มนะคะพี่เอก อยู่กับหญิงสาววัยชราภาพนะคะ
ของเขาชอบเจ็บชาย ผมชอบชายไม่ได้ผมชอบหญิงหญิง
อย่าบอกเลยว่าคุณหมอวันแรกเหมือนกัน วันแรกว่า อันนี้เนี่ย คุณหมอเราปีเหมือนวันแรก
ดูทรงแล้วน่าจะขี่วันแรกค่ะ
เป็นตัดหัวมา
ของเรา
ยาเส้นกระถินนะเขายาเส้นกระถิน กระถินในตู้หัวมาตู้
สถานที่เขา
โอเคครับต้องกินประจำกินกระถินประจำทุกวัน
เดินทางกลับแล้วนะคะ ก็ ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ของเราด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องพลายก้านกล้วยด้วยนะคะ ก็สวัสดีค่ะ